สวัสดีจ้ามาพ้อกับสาวสุแล้วจ้ะ มื้อนี้ได้อิหยังมาเบิ่งแหน่เด้อจ้ะนี่ มันเทียนหรือว่ามันนก มันปีหนึ่งสิมีเที่ยหนึ่งเลยจ้ะคุณแม่ส่งมาให้ภาษาเขมรก็เอิ้นตะลงตีนจ้ะ อันนี้ปอกแล้วเด้จ้ะ อันนี้บ่ทันได้ปอกข้างล่างนี่อันนี้แบบนี้บ่ทันได้ปอก ก็เลยปอกไว้เลยกิน เฮ็ดของหวานก็ได้จ้ะ ทำขนมหวานนะคะ อันนี้ก็จิ้มน้ำตาลเพราะว่าไม่ได้ทำขนมหวานเรามาจิ้มกันจุลเน เนาะจุลสกอร์ โมเด้อจ้าโมแซ่บๆนำกันมาจ้ะ ปีหนึ่งบานฮูบมานองเด้อ รั่วยานะ สเริ่มนังจีกบาน แม่ก็ตะจีกหมูโมจ้ะ สงอดก็ใช้เวลานานมาก มาชั่วโมง แซ่บ เวลาปอกเปลือกก็สิปอกแบบนี้จ้ะ ก็เลย ปอกไว้มันจะเสียเวลาในการแกะ ดนๆได้กินเที่ย จิ้มน้ำตาลได้หลาย ทำหวานสาคู แซ่บ ใครเคยกินบ้างคะ มันนกหรือมันเทียน แต่โดนๆแล้วเคยไปขุดกับแม่อยู่จ้ะ จะลงลึก ในป่า ของดีหากินยาก มันหอมหอม อัน ถ้าอันไหนที่แก่แล้วก็ แบบว่า ไม่อ่อนเท่าไหร่สีจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะแก่มาก จะออกม่วงๆไอ้ที่ยังไม่แก่ก็จะเป็นขาวๆหน่อยจ้ะ ของป่าบ้านเรา หากินยาก เนื้อ ออกม่วงๆ ไว้จากคลังไว้เนาะ บ่ติดคอด้วยจ้ะมันแบบนี้ เนื้อมันจะไม่เป็นแป้ง อันนี้จะออกเหนียวๆหนึบๆ เพราะว่าไม่แก่ พอแล้วค่ะ ว่าอันนี้ก็ไว้กินรอบใหม่จ้ะ ว่ามันหลาย จ้ะ ปอก จะเป็นแบบนี้ เปลือกมันแห้งแล้วจ้ะ แม่ส่งมาหลายมื้อ แล้วบ่ทันได้ต้ม แต่ขุดมาใหม่ๆก็สิปอกยากจักหน่อย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวสุแหน่เด้อจ้า ช่วงนี้สิลงคลิปหน่อยๆ ไปหาช้าไปหยังกะว่าอย่าน้อยใจสุเด้อจ้า สุก็ขอบคุณหลายๆ ที่ทุกคนให้กำลังใจสุมาตลอด พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ